อร่อยนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ชีเลย ลงมาข้างล่างอีกหน่อย สวัสดีค่ะด้วย วันนี้เราจะมา กินมะม่วงลูกใหญ่ พี่ใบบัว เอามาขายให้ลูกละ25 บาท นี่นะพี่ใบบัวทีแรกนึกว่าเอามาให้นะใช่ไหมชิ ที่ไหนได้พี่ใบบัวมาขาย เดี๋ยวเราจะปอกกินเลยนะดูว่า พี่ใบบัวบอกว่าเอามาจาก
เอามีสีเขียวหายไปไหนแล้วอ่ะ
ราชบุรีทำการปอกเลย
มีสีเขียวอ่ะ
มีสีเขียวไหนแก
ของเขียว
ปอกเลยโอ้โห
โอ้
ปอกโอ้โหเนื้อหนามาก มะม่วงยักษ์เทียบหัวชี้หน่อยหันหน้าไปหากล้องหน่อย โอ้โห ใหญ่เท่าหัวน้องไอชิเลย อันนี้เราก็มีน้ำจิ้มมานะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย
ขอ
เดี๋ยว ปาไปล้างก่อน เดี๋ยวตับไปก่อนแป๊บนึง อ่ะ ตอนนี้เราก็ น้องไอชิก็ ทำการกินอยู่นะอาชิทำให้ผู้ชมดูกินให้ท่านผู้ชมดูดิ เป็นไง รสชาติเป็นไง
หวาน
หวาน เดี๋ยวผมจะลองชิมบ้างนะ นี่ครับโหลูกใหญ่มากเลย เรากินไปแค่ครึ่งลูก นี่ก็ ทีแรกนึกว่าพี่บัวมาให้พวกเราสองคนนะ พี่บัวมาหลอกขายเราไปเนี่ยดู25 บาท อ่ะแล้วเดี๋ยวจะกินเลยนะ น้องไอชิกินแล้วบอกหวานใช่ไหมเดี๋ยวปลาผมกินบ้าง เฮ้ย เฮ้ยมันมีน้ำออกมาจากมะม่วงด้วยใช่ไหม work ไหม เออไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยอ่ะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ มะม่วงมันนะ พี่บัวบอกพันอะไรนะที่เมื่อวาน
อะไร
เนี่ยมะม่วงพันอะไรนะ
มันก็
อะไรนะ
ทำอะไร
ไม่รู้เลยภาษาจำไม่ได้
ฉันก็จำไม่ได้
น้องไอชิชอบด้วยนะกินใหญ่เลย
ขออยู่นี้
เอาเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวต้องลาไปก่อนแล้ว
มันไม่ลา
อ้าวแม่ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนไง
ไม่จะคุยกับท่านผู้ชม
อ้าว คุยเลยคุยกับท่านผู้ชม
อยากป้าคุยด้วย
อ้าวบ้าคุยด้วย ก็ น้องไอชิไม่ยอมลาไปนะ
เล่นน้ำไม่ได้ไม่
พันอะไรไม่รู้นะ
ได้น้ำจำเจ๊
ลูกใหญ่มากเลย25 บาทเนี่ย
25 บาท
25 บาท เหมือนแอปเปิ้ลเลย
ทำไมเหมือนแอปเปิ้ลนึกว่าเป็นแอปเปิ้ลเหรอ
หวาน
ป๊าป๊านึกว่าเป็นแอปเปิ้ลเหรอ
หวานแอปเปิ้ล นี่เราก็มีดอันนี้หั่นนะเมื่อกี้ ควงมีดโชว์ท่านผู้ชมนี่ ควงทำงี้นะฟึบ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 นี่เล่นมีดเล่นมีด เป็นเด็กเป็นเล็กเล่นมีด เล่นไม่ได้นะบอกท่านผู้ชมด้วยบอกเผื่อมีเด็กๆรู้อยู่
ทำไม
ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วที่ต้องบอกเด็กๆด้วย บอกเด็กๆเล่นไม่ได้นะ เดี๋ยวเราลองจิ้มน้ำจิ้มดูนะ ว่า work ไหมน้ำจิ้ม เอาก่อน นี่นะ
จะเอามะม่วงเอก
เนี่ย
เอามะม่วงมะม่วงจะกินคนเดียวเลย
เอา แบ่งกันเนี่ย
เอาปลาลูกนี้
มา
ลูกแก่มาก
อันใหญ่มากเลยจิ้มน้ำจิ้มเลยนิดนึง ความอร่อยให้กี่กะโหลกชิ
ฮัลโหล
5 กะโหลกเต็ม5นะให้5 กะโหลกเลย ความอร่อย5 กะโหลก
เค็ม
ถือว่าอะไรนะ
เนี่ย
เค็ม เค็มอะไรวะ บางชิ้น ก็เปรี้ยวนิดๆนะทีนะ เปรี้ยวไหม ฮะ เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
5 นาทีแล้วเนี่ย ลาท่านผู้ชมเลยดีกว่าไป ลานะ
ไม่ยา
อ้าวลาก่อนเนี่ย
ไม่ยา
เดี๋ยวอัดใหม่เดี๋ยวทำอันใหม่ เดี๋ยวไปหาลงคลิปใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย พบกันใหม่คลิปหน้าบอกเลย
พบกันใหม่คลิปหน้า
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กด subscribe พูดดิ
กดไลค์กดแชร์ subscribe
ด้วยค่ะ
ด้วยครับ
ตอนนี้ผู้ติดตามเยอะมากแล้ว หยุดกดกันบ้างนะบอกเลย
โอเคครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ